หยุดแล้วอ่ะ
ไอ้รถที่นี่มันก็ต้อง
ยึดต้นขนุนเด็ด
อืม อันนี้หมดไปหมดเลยมันเพิ่งทำเนาะ
ครับผม
อันนี้เดิมมันเป็นหลังคาเหรอ
ที่แรกมันเป็นสองชั้น
เออ
เรารื้อออกมาเป็นโมเดิร์นเป็นชั้นเดียว
อ๋อ แล้วโครงมันเป็นไม้ใช่ไหม
ครับเป็นไม้ครับ ห้องนี้ก็ไปหมด พอโจบอกว่าโอ้ย เป็นหมดเป็น100%เลยไม่เหลือ
โอ้หายไปหมดเลยเนาะ
หมดเลยครับหมดทั้งหลังเลย
อืม
มาคนเดียว พี่มาคนเดียวเหรอครับ
ช่องเดียวเลยอ่ะ
อ๋อ
มันมาเป็นรูเลยก็ว่าได้มัน
อ๋อเรากะว่าจะทำฝ้าด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม สีก็ซื้อมาแล้ว
เนี่ย
แต่ยังไม่ได้ทา
ก็จะทำไฟเนี่ย
นี่อยู่ประมาณ1 เดือนฮะ
ครับ1 เดือน
ล้างมือสะอาดหรือยัง ล้างมือสะอาดหรือยังคะ ล้างแล้ว
อันนี้ก็เอาของมาให้เทศบาล
อืม
ก็จะขอแสงสว่างกับ เทศบาลเขาอยู่ไฟฟ้าอยู่ มัน บ้านมันพังเลย มันตียังไงมันตีล้มลงไปแตก
จานมันกระตุก ดึง เดี๋ยวไปต่ออยู่ให้รู้เท่าไหร่
เขามาถ่ายเมื่อวานเนี่ยโอ้โหอย่างสุดยอดเลยไม่ดีวะ
เออ มาถ่ายบ้าน
คนอยู่ไหมตอนนั้นน่ะ
ฮะ
อยู่ครับอยู่
อยู่
ผมอยู่
อยู่จนมืดจนค่ำกัน
อ๋อ อืม
คอยเฝ้า เอาสังกะสีออกทาง
ตอนมันหึมห้ำห้ำกว่าจะจับโทรศัพท์ยานฟ้ามันไล่สดไป
เออ จะคนกลัวอะไร
เสายังอยู่เลยเนี่ยผมเพิ่งยกไปเมื่อรถกระเช้ามายกไปพัก
เอาเหตุการณ์มันเกิดยังไงอะ
ก็ ทีแรกก็มันก็ไม่แรงครับทำท่าลงเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
อืม
ไปไปมามา ก็ แรงขึ้นแรงขึ้น
อืม
มาทางเดียว
<coughs> ลมมันมาเป็นช่องครับเป็นช่องมาแบบ
ครับ
หมุนมาเลย
อ๋อ
มันก็อะไรอะพายุอะไรอะ
ครับ
งวงช้างอะไร
ครับแล้วก็หมุนเอาหลังคาบ้านเราไปหมดเลย
ครับแล้วมันก็ เสียงมันดังกึดทีเดียวเลย
อืม
ก็ไปหมดเลย
อืม
คนก็อยู่ในบ้านด้วยระยะนั้น
นี่ตาม
คนก็อยู่ในบ้านก็วิ่งหลบกันอยู่
อ๋อคนอยู่ในบ้านตรงนี้ด้วย
ครับไม่รู้จะทำยังไงก็ ของก็ร่วงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บลงมาร่วงแต่ก็หลบกัน
เลิกงานมา
อ๋อ แล้วตอนนั้นคนอยู่ในบ้านเมื่อคืนนอนยังไงกันนะ
เมื่อคืนก็ไปนอนบ้านญาติ
นอนบ้านญาติ
อ๋อ
ครับมันมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยครับ
อืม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 แล้วเสียหายประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ ก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ที่ทำไปนี่หมดไปเท่าไหร่เนี่ยเพิ่งทำใหม่นานยัง
ก็ มาทำเสริมใหม่เพิ่มใหม่ก็300,000ครับ
อ๋อ
ก็ยังไม่ได้ที่ ก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง
อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
เดือนหนึ่งนี่แหละ